สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Line Rangers ก็หลังจากที่เมื่อวานเราทำการสุ่มกาชาของฉลองครบรอบ หก ปีไป แล้วก็เกม Line Rangers เนี่ยได้มีการปิดปรับปรุงไป วันนี้เราก็ได้มีกาชาของโคลาโบใหม่ของเกม Line Rangers เข้ามาแล้วนะ ก็คือ Event Collabo ซิตี้ Hunter ร่วมกับ Line Rangers หลังซ่อมบำรุงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะ ก็คือตัวของเดือนเมษายนเนี่ยแหละ ก็จะมีโคลาโบต่างๆ เท่าที่ดูอยู่ที่หน้าจอก็อย่างต่ำน่าจะมี ห้า ตัวเป็นอย่างน้อย ก็คือเปิดตัวโคลาโบ ห้า Ranger แล้วก็ หก อุปกรณ์แบบพิเศษเฉพาะช่วง ก็อันนี้ก็จะเป็นโคลาโบใหม่ของเกม Line Rangers เราจะไปดูรายละเอียดต่างๆกันต่อเลยนะว่ามีอะไรบ้าง ก็ขอขอบคุณฉลองครบรอบ หก ปีก็มีของรางวัลแจกมาให้ด้วย ก็ค่อนข้างจะเยอะนะ เพราะว่าปิดปรับปรุงไปสักระยะหนึ่ง แล้วก็สำหรับเดือนเมษายนเนี่ยก็เพิ่มโอกาสได้รับโคลาโบ ซิตี้ ฮันเตอร์ ก็เพิ่มโอกาสโคลาโบ Ranger สี่ชนิดก็จะเป็นกาชาประจำของเดือนเมษายนนะ ก็จะมี แปด ดาวถึง แปด ดาว ultra แล้วก็เพิ่มโอกาสได้รับ หก อุปกรณ์โคลาโบ อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสในช่วงแรกๆของกาชาของโคลาโบ ซิตี้ ฮันเตอร์ ที่เข้ามาในตอนนี้ แล้วก็มีอีเวนต์ Ruby รับ Ruby เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย รายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมก็คือเพิ่มโอกาสได้รับกาชา ซิตี้ ฮันเตอร์ ก็จะมีตัวทั้งหมด สี่ ตัวที่เพิ่มโอกาสได้ ก็จะเป็น แปด ดาวถึง แปด ดาว ultra มีเรียว มีคาโอริ ซาเอโกะ แล้วก็ฮิโตมิ น่าจะชื่อประมาณนี้ แล้วก็ภารกิจ ultra rare กาชา หกบวกหนึ่ง ได้รับโคลาโบ Ranger แน่นอน ก็มีตั้งแต่การสุ่มแบบ หกบวกหนึ่ง เจ็ด ครั้ง สิบห้า ครั้ง แล้วก็ สามสิบ ครั้งอ่ะ ครั้งที่ สามสิบ เนี่ยก็จะได้ไปทั้งหมด สอง ตัวเลย สำหรับ Ranger City Hunter แปด ดาวแบบสุ่ม หนึ่ง ชนิด สำหรับอุปกรณ์ก็ ห้าบวกหนึ่ง เหมือนกันนะ ก็จะได้ในครั้งที่ สิบห้า ยี่สิบห้า แล้วก็ สามสิบห้า เนี่ยจะได้ไป สอง ชิ้นเลยสำหรับอุปกรณ์ โคลาโบ ซิตี้ ฮันเตอร์ แล้วก็จะมีดาวเคราะห์มาใหม่แล้วนะ ก็ โคลาโบ ซิตี้ ฮันเตอร์ มีโอกาสได้รับอูมิโบสึ ก็ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะ ก็จะมีดาวเคราะห์นี้มาให้เราเล่นแทบจะทุกวันเลยอะ ชื่อว่าตะลุยดาวเคราะห์ เอ็กซ์ วาย แซด แล้วก็จะมี Ranger buff Ranger ประจำวันด้วยเหมือนเคยนะ ก็สามารถไปดูกันได้ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดการอัปเดตเบื้องต้นของเกม Line Rangers นะครับ ก็แน่นอนนะครับ หลังจากที่เดือนที่แล้วเดือนมีนาคมเนี่ย เราไม่ได้กดกาชาโดยใช้รูบี้ไปเท่าไหร่นะสำหรับช่องผมเนี่ย ใช้ไปเพียง หนึ่งร้อย รูบี้เท่านั้น เราเก็บรูบี้ไว้กะจะมาสุ่มกาชา ของโคลาโบในเดือนเมษายนเนี่ยก็ได้มาถึงแล้ว แล้ววันนี้เราก็จะ ใช้รูบี้ในการสุ่มนะแต่ว่าตอนเนี้ย กาชาของเกม Line Rangers ดูแล้วมีค่อนข้างจะน้อยก็มีกาชา เพิ่มโอกาสได้รับ City Hunter สี่ ชนิดเพียงแค่อันเดียว แต่ว่า ในอนาคตคิดว่าน่าจะมีเพิ่มโอกาสได้รับตัวอื่นๆอยู่ถ้าใคร สนใจตัวไหนเป็นพิเศษนะ เพราะว่าตอนนี้ข้อมูลต่างๆยัง มีค่อนข้างจะน้อยเราก็ต้องมาดูกันว่าตัวไหนใช้งานได้ดี แล้วรอตัวนั้น เพิ่มโอกาสก็น่าจะสนใจมากกว่านี้นะ แต่ว่าตอนนี้ก็มีเพียงแค่กาชานี้กาชาเดียวนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็น point กาชาเรลนา special rare แล้วก็ normal เหมือนเคย อุปกรณ์ก็จะมี ห้า ดาวถึง เจ็ด ดาว เพิ่มโอกาสได้รับ หก ชนิด แล้วก็ rare weapon rare มอ accessory normal gear อุปกรณ์ก็ยังไม่มีเพิ่มโอกาสแบบเป็นเฉพาะชิ้นนะ ผมก็จะสุ่ม ultra rare เจ็ด ดาวถึง แปด ดาว ultra ของ City Hunter เพิ่มโอกาสได้รับ สี่ ชนิด อันนี้แหละครับ ก็ไม่รู้ว่ากาชานี้จะออกง่ายหรือออกยากนะแต่เราจะสุ่มแบบ สามร้อย รูบี้หกบวกหนึ่ง ดูสักหนึ่งทีก่อนนะ ดูซิว่า จะมีโอกาสได้รับตัวของ Collabo City Hunter เดือนเมษายน หรือเปล่า แม้ว่าปีนี้งานสงกรานต์สำหรับเมืองไทยอาจจะไม่มีนะแต่ว่า Collabo City Hunter ก็มา โอ้โหประธาน เค เอส เอ็ม ตัวแรกเปิดมา เจ็ด ดาว ถือว่าไม่ดีมาก มูลหมูป่า เจ็ด ดาวอีกเหมือนกัน มูลอัศวินชั้นสูง แปด ดาว มูลเล่าปี แปด ดาว โอ้โหเฮ้ย แซลลี่ คิวตี้ดารุมะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมมีหรือยังนะแต่ถือว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดนะ เปิดกาชามาถึงตอนเนี้ย แต่ก็ยังไม่ได้ City Hunter เลยอะ แซลลี่ดาวินชีมาอีกแล้ว เดือนนี้แล้วเราเปิดตั๋วฉลองครบรอบหกปีไปอะ ได้ตัวนี้มาเยอะมากนะ จะเป็นตัวที่สามที่ผมเปิดได้แล้วนะ นาวิกโยธินมูล โอ้โห มันได้ ได้ไม่ดีเลยอะ <laughs> เดี๋ยวลองกลับไปที่หน้ากาชา เดี๋ยวผมจะตัดสินใจดูว่าจะสุ่มอีก สามร้อย รูบี้ดีหรือเปล่านะ ก็ใจผมก็อยากได้ City Hunter มาสักตัวตัวไหนก็ได้ก็เลย ไหนๆเราก็เก็บรูบี้กันมานานแล้วเราเปิดทั้งทีเราเปิดอีก สามร้อย รูบี้ไปต่อกันเลยดีกว่า แต่ถ้าคราวนี้เราไม่ได้เนี่ยก็แสดงว่ากาชาโคลาโบของ City Hunter เนี่ยออกไม่ง่ายเหมือนกันก็คือออกยากแหละ บาวช็อตเค้กเดือนที่แล้วก็ออกเยอะ อือหือ เฮ้ย ฮิโตมิอย่างน้อยเราได้แปดดาว ของโคลาโบ City Hunter มาหนึ่งตัว เออ ก็ยังพอ โล่งใจเรื่องนี้เล็กน้อยอย่างน้อยเราก็ได้มาแล้ว เป็นตัวธาตุน้ำด้วย ใช้แร่ก็ค่อนข้างจะน้อย พันสองร้อยหกสิบ หุ้ยคาโอริมาอีกตัวได้สองตัวละ เป็นธาตุไม้ตัวนี้ได้ ใช้แร่อยู่ที่พันสองร้อยเก้าสิบเฮ้ยก็ยัง ชื่นใจมาแล้วนะอย่างน้อยได้โคลาโบมาสองตัวแล้ว ทหารเรือเมอรี่แปดดาว Ultra คิดว่าเราจะได้เพิ่มอีกไหมเนี่ย ถ้า สำหรับช่องผมนะไม่เคยสุ่มได้โคลาโบแบบสองตัวแบบนี้มานานมากแล้ว ผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์จะได้อีกมันก็ น้อยแล้วแหละ แต่ก็ต้องมาลุ้นกันนะดูซิว่าจะได้ไหม โคนี่ฟองสบู่เจ็ดดาว เทพีวีนัทโคนี่ก็คงจะไม่ได้จริงๆอ่ะแหละ พิโก้ริมหาดก็คือได้มาสองตัวเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวที่ ดีหรือเปล่าสำหรับตัว คาโอริก็เป็นสายพลังครับ แล้วก็ฮิโตมิอ่ะเป็นสายว่องไว ก็เดี๋ยวผมน่าจะทำการรีวิวของสองตัวเนี่ยเพราะว่าช่องผมเนี่ยชอบทำ ของเกม Line Rangers ในเดือนโคลาโบเป็นอย่างยิ่งนะ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วสองตัวก็น่าจะทำการ รีวิวทั้งสองตัวเลยแหละ แต่ว่าถ้าจะเลือกทำเป็นในระดับ Hyper Master เนี่ยอาจจะต้องเลือกสักนิดนึงนะ เพราะว่ากบ ดำแปดดาวผมตอนนี้ก็มีจำกัดพอสมควร แต่ว่าสามารถติดตามกันได้ครับสำหรับการรีวิว ตัวใดตัวหนึ่ง และว่าสองทั้งสองตัวของ กาชาที่เราสุ่มมาได้สำหรับโคลาโบ ซิตี้ฮันเตอร์เนี่ยใครจะสุ่มกาชานี้เท่าที่ผมวิเคราะห์นะก็คือมันก็ ออกไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายนะผมก็ได้มาสองตัว ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการสุ่มกาชาของเดือนเมษายนนี้ รวมไปถึงช่วงเนี้ยมีโรคระบาดแล้วนะก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพร่างกายรวมไปถึงการเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ที่บ้านช่วยรักษาสังคมของเราด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็โชคดีในการเล่นเกม Line Rangers นะครับ สามารถติดตามกันได้ใหม่ในคราวหน้า สวัสดีครับ